ต่างกันยังไงก็คือต่างกับตัวนะครับขายึดมันจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้มีตัวหนีบนะครับตัวนี้จะเป็นน็อต กระจกขันล็อกเอานะครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับมาดูอะไหล่แต่งนะครับ H2C ของ Honda นะครับสำหรับ รถสกูปปี้โฉม 2022 แล้วกันนะครับเป็น สีใหม่ล่าสุดนะครับสกูปปี้ ก็เผื่อเพื่อนๆนะครับสนใจนะครับลองเข้ามาดูได้นะครับที่ศูนย์ Honda ผมว่าน่าจะมีทั่วประเทศแล้วนะ หรือว่าใครใช้โฉม 2021 อยู่นะครับก็สามารถ ซื้อไปใส่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูคร่าวๆแล้วกันนะครับตัวนี้ มีทั้งหมดนะครับ 11 ชิ้นนะครับ แต่อันนี้แต่งไม่ครบนะครับก็ให้แต่งดูแบบ คร่าวๆนิดนึงนะครับบางครั้งบางตัวนะครับไม่มีอะไรนะครับก็เลย ยังไม่มีของให้เห็นนะครับแต่ของก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีเทาเหลืองนะครับ ตัวท็อปล้อแม็กเลย เป็นตัว smart key นะครับ ราคาตัวนี้อยู่56นะครับ ราคาอยู่56นะครับเดี๋ยวผมจะไล่อะไรให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมเห็นเลยนะครับจะมีกล่อง ที่วางกล่องนะครับด้านหลังนะครับหรือว่าที่เก็บหมวกกันน็อกด้านหลังนะครับ เป็นเหล็กชุบโครเมียมนะครับ มีแบบชุบโครเมียมนะครับกับสีดำนะครับสีดำก็จะอยู่800กว่าบาทนะครับ ส่วนสีชุบอยู่ประมาณ 1,000 กับอีก80 บาทนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ ราคาปลีกนะมีราคาส่งให้ด้วยนะครับดู เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละตัวแล้วกันเนาะ มีจับหลังหนึ่งแล้วก็ ตัวนี้นะครับ กันชนนะครับเขาเรียกกันชน บังลมหน้านะครับ ก็จะยาวไปนี้เลยไล่ยาวไปนี้นะครับมีแบบชุบกับสีดำนะครับ ตัวนี้เป็นแบบชุบนะครับราคาอยู่ 1,327 บาทนะครับส่วนสีดำอยู่ 1,151 บาทนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีสองข้างนะครับ ยาวมานี่เลยครับมียึดด้านหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ยึด พื้นวางเท้านะครับ แล้วก็จะมีตุ้มปลายแฮนด์นะครับตุ้มปลายแฮนด์ตัวนี้อยู่351 บาทนะครับ มีสองข้างเลยนะครับมีน็อตมาพร้อม ในงาน H2C นะครับ แล้วก็จะมีเหล็กนะครับเหล็กตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าบาร์อเนกประสงค์นะครับ บาร์อเนกประสงค์อยู่ประมาณ 1,000 กับอีก81 บาทนะครับตัวนี้ มีขายึดแล้วก็มีเหล็กตัวนี้นะครับยึดสองข้างที่กระจกนะครับ ถามว่าสวยไหมก็สวยนะ ครับดู ยึดที่หูกระจกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี ที่หนีบโทรศัพท์มือถือนะครับตัวนี้มีสองแบบนะครับแล้วแต่เราเลือกก็ได้นะครับแบบไหนก็ได้นะครับ เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ มียึดกับ บาร์นะครับกับยึดกับกระจกนะครับ ตัวนี้แบบยึดแบบกระจกนะครับ แบบกระจกตัวนี้อยู่514 บาทนะครับส่วน ยึดบาร์ที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับตัวนี้อยู่500เท่ากันเลยนะครับราคาเท่ากันนะครับ ก็เราสามารถเลือกได้นะครับเพราะว่าต่างกันยังไงก็คือต่างกับตัวนะครับขายึดมันนะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้มีตัวหนีบนะครับตัวนี้จะเป็นน็อต กระจกขันล็อกเอานะครับ ราคาไม่เหมือนกันนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับกับแผ่นวางเท้านะครับตอนนี้มีขายแล้วนะครับเผื่อใครสนใจตัวนี้ราคาอยู่ ประมาณ245 บาทนะครับ แต่ว่าตัวนี้ของยังไม่มานะครับ ก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับ ที่วางเท้าครับสามารถยึดน็อตได้นะครับ ก็มีหลายท่านนะสนใจนะครับไอตัวพื้นวางเท้าอ่ะมันหาค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันนะครับแต่ผมจะไล่ดูพาไล่ดูอะไรว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับคร่าวๆนะครับ ถามว่าใส่แล้วก็สวยดีนะครับเท่ดีนะครับสามารถวางกล่องด้านหลังก็ได้ครับกล่องด้านหลังอยู่ที่ มี2แบบนะครับมี 2,300 กับ 2,700 นะครับ เดี๋ยวไล่ในใบราคาอีกทีหนึ่งนะครับให้ดูรอบคันก่อนนะครับว่าสวยไหม นี่ ก็ถ้ามีกล่องเก็บของด้านหลังนะครับผมว่า บรรทุกของได้เยอะมากนะครับ อันนี้เป็นงาน H2C เลยนะครับของ Honda เลย สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับที่ศูนย์ Honda นะครับมาผมได้ราคาให้ดูอีกทีนึงนะครับ มี กันชนบังลมหน้านะครับมีสีดำนะครับ 1,151 บาทนะครับเอาแถวหลังเลยนะครับ แล้วก็กันชนโครเมียมนะครับ เป็นแบบเงาๆนะครับ 1,327 บาท ตะแกรงเหล็กท้ายเบาะนะครับสีดำ874 ตะแกรงเหล็กท้ายเบาะสีโครเมียมนะครับหรือสีชุบที่ผมใส่อยู่นะครับ 1,000 กับอีก8 บาทนะครับ แล้วก็บาร์อเนกประสงค์นะครับที่ยึดมือถือพูดง่ายๆครับ1,000 กับอีก83 บาทนะครับ ตุ้มปลายแฮนด์นะครับ351แผ่นวางเท้าสีดำนะครับตัวนี้อยู่243 บาทนะครับ กระปุกเบรกนะครับสีเทา215 บาทนะครับ ที่จับโทรศัพท์มือถือกับบาร์นะครับตัวนี้อยู่514 บาท แล้วก็จับกับหูกระจกนะครับ514 บาทเท่ากัน แล้วก็มีพรบแคปซูลเป็น งาน ของ H2C นะครับมีหลายสีนะครับมีดำมีทองมีเทามีแดงนะครับราคาอยู่296 บาทนะครับ แล้วก็กล่องใส่ของ พร้อมชุดติดตั้งนะครับ 2,794 บาทนะครับแล้วก็ มีกล่อง2ชุดนะครับ ชุดหนึ่งลูกใหญ่อีกชุดหนึ่งลูกเล็กนะครับ ลูกเล็ก30 ลิตรนะครับ 2,336 บาทนะครับนี่ราคาคร่าวๆนะครับเผื่อใครสนใจลอง เข้ามาสอบถามดูได้นะครับหรือว่าโทรมาก็ได้ครับ 081-977-9592 นะครับร้านทรงเกษตรยนต์นะครับอยู่ที่โคราชนะครับลองสอบถามได้หรือว่าใครสนใจนะครับสามารถ ติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวทำการจัดส่งให้ก็ได้นะครับสนใจชิ้นไหนนะครับ สั่งให้ได้ทุกชิ้นนะครับ สวยไหมครับเผื่อใครสนใจนะครับ ใส่แล้วมันก็ดูดีนะครับเพื่อนๆนะครับลองตัดสินใจดูนะครับ ถามว่าตัวรองท็อปตัวเริ่มต้นใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับสามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับ เพราะว่ารูปทรงดีไซน์มันเหมือนกันอยู่แล้วนะครับมันต่างกันแค่สีแล้วก็ล้ออะไรพวกนี้ครับส่วน ขนาดตัวรถนะครับจุดยึดน็อตยึดอะไรพวกนี้ครับมันเหมือนกันหมดเลยครับใช้ด้วยกันได้นะครับ ก็สำหรับที่นี้นะครับใครสนใจก็ โทรมาได้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับผม